เมื่อกี้นี้ อืม ใช่ค่ะ เห็นนั่งทานข้าวทานอะไรกันอยู่ พักผ่อนกันอยู่ อืม อืม นะฮะ ใช่ แล้วก็แบบ เราก็ <clears throat> นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับป๊อปปี้ด้วย ซึ่งก็แน่นอนป๊อปปี้ก็ทำเต็มที่ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกอะเออเราก็ทำกันเต็มที่เนาะป๊อปปี้เนาะ
สู้ ค่ะ
อืม อยากทานอาหารร้านแม่แดงอร่อยแน่นอนไปที่ฟลอริดาเลยค่ะ ไปที่ ไปที่เอ่อร้านคอนจิกินะคะ ที่ฟลอริดานะคะ ที่ไมอามี่ค่ะเลิศอร่อยจริง อยากให้ไปทานนะคะ
เดี๋ยวต้องไปบ้างแล้วนะคะ
เออป๊อปปี้ เออป๊อปปี้นอนกับใครลูก
มาไปนอนกับน้องพัชจิค่ะพัชจิหนองคาย
อ๋อหนองคายน้องพัชจี ป๊อปปี้หน้าสดมากเอยสวยมากลูกว่ะเออ
โอ
นี่ไง้ นี่ไงนี่ไง
ฟิลเตอร์นางฟ้าฟิลเตอร์ช่วยไว้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอืม ก็รอดูว่าพรุ่งนี้ป๊อปปี้จะใส่ชุดสีอะไรพรุ่งนี้ speech พรุ่งนี้ speech กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้น่าจะ เอ่อประมาณสิบโมงค่ะมีไลฟ์ด้วยกองไลฟ์ด้วยนะคะติดตามได้ทางเอ่อไลฟ์ของทางเพจ
เออ
ซี พี เอ็น นะคะ
ที พี เอ็น เขาไลฟ์ปุ๊กอุ๊บปะเนาะปุ๊กอุ๊บน่าจะไลฟ์พรุ่งนี้ปุ๊กอุ๊บเป็นคนไลฟ์ อยากให้ป๊อปปี้ได้ไปเม็กซิโกอ่ะแม่อ่าก็ต้องช่วยกันเออ แน่นอน ต้องได้ไปด้วยกันนี่แหละลูก โดนปอปอตกจาก one moment in time เลยค่ะ เออ เห็นไหมเห็นไหมนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ เขาซ้อมหนัก
ไม่แม่ one moment ไม่ได้ซ้อมเลย at all
เออ
เพราะว่าชุดเพิ่งตัดเสร็จหลังเวทีค่ะเรื่องของเรื่อง สดสดบทไม่มี
ใช้ feeling ล้วนๆ
feeling แล้วก็แบบเรื่องระยะทางก็กะยากด้วยเพราะว่าเวทีอยู่ไกลมากแล้วกรรมการก็อยู่ไกลแล้วเราก็แบบว่า
ใช้ feeling ล้วนๆอืม อืม
เออเพิ่งคิดวางแผนกับทีมงานไว้ว่ามงกุฎต้องวางไว้หน้ากรรมการ
อืม
เนื่องจากเวทีเดินมาค่อนข้างไกลเราก็ต้องกะเองว่าท่อนนี้มันน่าจะประมาณเท่าไหร่จะต้องเดินไปตอนไหนก็โชคดีที่จังหวะมันลงล็อกลงตัวพอดีอะค่ะ
อืม อืม
เป็นเรื่องราว
ทุกคนบอกว่าแบบ inner มาเองจากนั้นทั้งปคือพอเปิดเพลงปุ๊บ inner มาจริงอ่ะเก่งบิลลี่บอกว่าเก่งมากปอปอ แล้วคือเป๊ะมากกับแม่วันนั้นปอปอบอกเออจริง
ขอบคุณค่ะ
แม่บุ๊กดีใจไหมก็ดีใจอยู่แล้วครับป๊อปปี้เก่งอ่ะเขาเราก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ทุกคนก็ต้อง support ป๊อปปี้นะ
อืม
วันเนี้ยเมื่อกลางวันน่ะพิแม่ไลฟ์ใช่ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันวันที่สิบสองหน้าหน้าหอเนาะหน้าหอเนาะเดี๋ยวไปเจอกัน เออ
ได้เลย
อืม ตอนถอด ชุดคือแบบเหมือนแบบเลิศอ่ะ เหมือนซ้อมมาหลายรอบหนู นาง
แล้วแล้วเป็นชุดที่ใส่ครั้งแรกแล้ว
ตอนเดือน
ไม่รู้ด้วยซ้ำจำไม่ได้ว่ามันแควกอะไรตรงไหนอะพี่โอปอไม่ได้ลองเลยค่ะแม่มันแบบว่า
อืม
สดจริงๆโชคดีมากที่มันผ่านไปได้ด้วยดี
อืม อีกแปดคนด้อมเจ๊แต๋วเจ๊แต๋วหนูไปเกณฑ์คนไปซีไปไปไป follow ในบ้านเขียวหน่อยในบ้านน้องอีกอีกอีกแปดคนครบห้าร้อย
มาค่ะ
เอออีกแปดคนครบห้าร้อยนะ เจ๊แต๋ว เออโอ้แม่ก็เป็นกำลังใจให้ป๊อปปี้นะคะแล้วก็อะไรที่แบบ ป๊อปปี้เขาเขาเก่งอยู่แล้วล่ะเขาเก่งอยู่แล้วเขาเขาเขามีพื้นฐานความความความเป็นทุกอย่างของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกนิดๆหน่อยๆซ้อมเขาก็ซ้อมนิดๆหน่อยๆเขาก็ได้แหละแต่เขาตั้งใจแค่นั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างนะอะไรที่เราไม่เป็นนะทุกคนฟังเอาไว้เลยคือไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดเราต้องตั้งใจในสิ่งที่เราอยากทำถ้าเราตั้งใจแล้วยังไงมันก็ไม่พลาดหรอกเราก็ทำได้ ถ้าวันนี้มันทำไม่ดีวันพรุ่งนี้ก็ทำให้ดี
อืม
อืมจริงๆพี่เชื่ออย่างนั้นอืมอยากเห็นป๊อปปี้ speech อังคาวันพรุ่งนี้
ติดตามได้ทางไลฟ์ซองเลยนะคะนี่ฝากด้อมด้วยค่ะทุกคนค่ะ
อืม อืม ปอปอฝากหน่อย อ่ะทุกคน ทุกคนฝากหน่อย เออทุกคนไปดูนะนี่อ่ะทุกคน
วันนี้ค่ะ
ทุกคน
สแกนได้เลย
สแกนหน่อยอีกแปดคนครบห้าร้อยแล้วทุกคนฝากหน่อย
ฝากด้วยนะคะ
ฝากหน่อยนะทุกคนนะ โหน้องน้องน้องเก่งน้องมี ที่มี เขาเรียกว่าไงอ่ะ ป๊อปปี้เขามีเรื่องราวอยู่ในหัวเขาอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรเขาจะมีการเขาน่าจะพูดกับตัวเองเนาะใช่ไหมป๊อปปี้เวลาฝึก speech อ่ะอืม มีเรื่องที่ต้องพูดกับตัวเองอยู่แล้วอืม่
ใช ค่ะ
เอาโทรศัพท์ทางครอบครัวมา add เราค่ะ
love ค่ะรักมากขอบคุณนะคะ
อืม เอออยากให้ปอปอมาเป็นพิธีกรอยากให้ปอปอมามาเป็นพิธีกรแฉหรือให้มาเป็นหรือให้มาในรายการแฉ อืม
เดี๋ยวมงแล้วไปแน่นอนเลย
เลิศ แล้วพอมงแล้วแบบปอปอมาแม่ก็นั่งสัมภาษณ์หนูอะลูกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เลิศเลิศ ปอปอขออีกทีได้ไหมแฟนคลับบอก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ
อืม ได้เลยนะคะทุกคนก่อนที่น้องจะไปอาบน้ำพักผ่อนทุกคนช่วยเข้าบ้านเขียวให้หน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวต้องทำเลย ขอแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคค่ะ
ค่ะไปแล้วไปแล้ว
ป๊อปปี้ไปอาบน้ำแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเดี๋ยวลาทุกคนในไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณพี่บุ๊คก่อนด้วยนะคะ
โอเค ไม่เป็นไรลูกพักผ่อนเยอะๆนะป๊อปปี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าพักผ่อนนะลูกนะจ้า
ขอบคุณนะคะ
good night ลูกอืม